ครับผม เริ่มเลยนะครับก้อยหมูมะนาวครับผมเพิ่นบอกกับแบบซอยแบบก็ต้องชิ้นใหญ่นะครับ เดิมที่เพิ่นจะสับนะแต่ว่านี่เพิ่นแบบตามใจลูกค้านะครับซอยเอา ก้อยหมูแบบก็ต้อง มันนะครับก้อยหมูมะนาว ครับประมาณนี้นะครับ ต่อด้วยพริกนะครับผมพริกสดตามด้วยพริกสด พริกสดสร้างสีสันครับผม ลงหม้อเลยนะครับ ก้อยหมูมะนาว ตอนตอนหรือชิ้นนั่นแหละ ครับผมตามด้วยนะครับ ผงนัวผงนัว บักพริกแบบจี๊ดจ๊าดไปเลยครับ ข้าวคั่ว บ่จ๊าดปานใด ข้าวคั่วน้ำบักนาวครับผม น้ำมะนาว ตามด้วย บักนาวหน่วยพร้อมนะครับบักนาวหน่วยเอาไปเลย เบียงง่ายๆมันบ่เปรี้ยวปานใดเอาอีกเติมหนึ่งปึ๊บ ครับ ครับคนเข้าไปคลุกเข้าเข้ากันนะครับผมตามด้วยเขาจะใส่เกลือนะครับเขาบ่ใส่น้ำปลานะ ก้อยหมูมะนาวครับผม เขาจะใส่เกลือประมาณหยุมหนึ่งนะครับผม บ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม รสชาติประมาณนี้ตามด้วยซอยใบมะกรูดนะครับผม ซอยทีๆยิกๆไปเลยครับ ประมาณนี้ นี่แหละ ซอยบ่ต้องสวยงามปานใดดอก เอาความหอมครับผม ต่อด้วย หอมแขกนะครับผม แล้วก็ หอมรวม เอ้ยโอ้ยสุดยอด เอาแลนนี้หมดลมแห้งฝนจะตกแล้วครับผม คนไปเลยนะครับ ก้อยหมูมันสุดยอดอยู่แล้วครับผม นี่ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ตามด้วยอันนี้เพิ่นสิใส่ ใส่กล่องโฟม ไปอีกหน่อยนึง เพิ่นจะใส่กล่องโฟมนะครับ เปิดว่างครับผม ลงนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่งต่อด้วยเพิ่มความหอมนะครับ พริกทอดลงไป เรียบร้อยครับก้อยหมูแบบแซ่บๆครับพริกทอดพร้อมนะครับจัดไปครับ